อ๋อเจริญธรรมญาติโยมทุกคนทุกท่าน มาที่นี่ก็เหมือนกับบ้านของเรา อยู่ด้วยกันอยู่ดีมีความสุข ทุกคนก็มีข้อวัตรปฏิบัติในตัวเองหมด ไม่จำเป็นต้องให้คนอื่นเขาบังคับ ถ้าคนอื่นบังคับเราปฏิบัติธรรมไปไม่ถึงไหนหรอก เราต้องฝักใฝ่ เราต้องสนใจ เราต้องวิเคราะห์ตัวเรา แก้ไขตัวเรา ปรับปรุงตัวเรา เราขาดตกบกพร่องอะไร ภาระหน้าที่การงานของเราอะไรยังขาดตกบกพร่อง เราก็รีบทำรีบแก้ไข เราเป็นคนมีระเบียบหรือไม่ เราเป็นคน หัดสังเกตจริตของจิตของเรา เราเป็นคนมีความทะเยอทะยานอยากมีทิฏฐิมีมานะหรือไม่ แล้วก็อะไรควรละอะไรควรลดอะไรควรแก้ไข ถ้าเราไม่แก้ไขตัวเรา เราก็ไม่รู้ใครจะแก้ไขให้ ต่อไปข้างหน้าก็แก้ไขพฤติกรรมของตัวเอง ลึกลงไปก็แก้ไขคำพูดคำจา ลึกลงไปก็แก้ไขความคิด อะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูด อะไรควรคิดหรือไม่ควรคิด เป็นกุศลหรือว่ากุศลมันจะเป็นชั้นของเขา ชั้นของใคร ชั้นของมันอยู่ สมัยก่อนหลวงพ่อก็อดพูดเหมือนกัน อดพูด อืม อดพูดทางวาจาเนี่ยอยู่สามเดือนกว่า แต่ใจมันพูดอยู่ตลอดเวลา <laughs> ปากไม่พูดแต่ใจมันเอา พูดอยู่ตลอดเวลาพูดอยู่คนเดียวนั่นแหละ อยู่ในป่าในเขาอยู่ในถ้ำ เหมือนกับคนมีเป็นร้อยเป็นพันมานั่งฟังพูดอยู่คนเดียวนะ ปากไม่พูดนะ เห็นคนเยอะๆเราไม่พูดหรอกปาก รู้จักควบคุม เวลาอยู่คนเดียวเราใจมันพูดอุตลุด พอ ปิดวาจาแล้วก็ใจมันเอาไม่อยู่ก็ควบคุมใจ พอมาควบคุมใจนิ่งแล้วก็พอใจนิ่งแล้ววาจามันถึงค่อยพูด วาจาก็พูดไม่หยุด <laughs> มันกลับกัน ไอ้ที่ไม่พูดที่ไม่พูดปิดวาจา พอไปปิดวาจาแล้ว สมุดหนังสือดินสอ เขียนเช็ดเต็มหน้ากระดานเลยเขียนเอาอันโน้นเขียนเอาอันนี้ <laughs> ทำให้คนอื่นก็เดือดร้อนไปทั่วตามที่เห็นเห็น มันจะเป็นที่อย่างนั้นนะ คนที่ไปเคยไปปิดวาจามีไหม ไปเข้าอะไร ไปเข้ากรรมฐานหนักไปเข้ากรรมฐานหนักอะไรให้คนเขาส่งข้าวส่งน้ำ ไปเข้ากรรมฐานหนักแต่ถ้าไม่เข้าใจวิธีมันก็ มันก็ผิดนะ พอไปเข้ากรรมฐานเท่านั้นแหละ ออกมาแต่ละทีนี่ตาเนี่ยเปียกแฉะหมด <laughs> ไปนอน <laughs> มีแต่นอนก็นอนจนเปียกแฉะ แต่ที่จะไปเจริญสติไปสังเกตไปวิเคราะห์ละนิวรณ์ก็ไปเพิ่มนิวรณ์ไปเพิ่มความ ฟุ้งซ่านออกเต็มที่เลย เราต้องรู้จักวิธีการทำความเข้าใจ การเจริญสติเจริญสติเพื่ออะไร การทำความเข้าใจกับนิวรณ์ลักษณะของนิวรณ์ซึ่งเป็นเครื่องกลางกั้นจิตของเราเป็นลักษณะอย่างไรมันเกิดอย่างไร การดับกิเลสการละกิเลสเป็นอย่างไร นี่ลักษณะของศีลสมาธิเป็นอย่างไร สติไม่มีเราก็สร้างขึ้นมาให้มี สมาธิไม่มีเราก็สร้างขึ้นมาให้มี ก่อนที่จะสร้างก่อนที่จะทำได้ เราก็ต้องเออเราก็ต้องตัดความกังวลละความกังวลเรื่องภาระหน้าที่สมมุติต่างๆมาสำรวจจิตของเรา อันนี้สมมุติก็ยังวุ่นวายอยู่ ทางบ้านก็ยังวุ่นวายลูกเต้าก็ยังวุ่นวายครอบครัวก็ยังวุ่นวายอยู่ จะ หลบหนีมาวัดมานั่งสมาธิมันก็ไม่สงบหรอก นั่งทีไรก็ ลูกคนนั้นก็ยังลำบากลูกคนนี้ก็ยังลำบากพ่อบ้านก็ยังหนีไปหาเที่ยวไปหาบ้านเล็กบ้านน้อยอยู่ <laughs> พอนั่งไปทีไรหัวใจจิตใจมันผุดปุดปุดปุดขึ้นมากูจะไปตามฆ่ามัน <laughs> อยู่ข้ามจังหวัดก็ไปก็มีนะ พอเห็นหน้ามาสักก็เบื่อลอยก็มี <laughs> มันเลยไม่สงบสักทีนั่นแหละก็เรียกว่าสมมุติ สมมุติยังฉุดยังลังวิบากกรรมสมมุติยังฉุดยังลังอยู่ เราก็ต้องไปแก้ไขสมมุติให้ดีๆถ้าปากท้องยังลำบากไปนั่งสมาธิ มันก็ลำบากอยู่ เราต้องพยายามทำสมมุติของเราให้บริบูรณ์ถึงจะไม่มีมากแต่ก็ไม่ให้เดือดร้อน อย่างสมมุติให้บริบูรณ์ ทำหน้าที่ของเราให้บริบูรณ์ เราทำการทำงานหน้าที่ของเราก็ต้องให้บริบูรณ์ไม่ให้ขาดตกบกพร่อง มันก็ส่งผลถึงจิต อีกจุดใหญ่คนทั่วไป <coughs> จำพวกข้าราชการนี่ แทบทุกคน ทำงานใหม่ๆในเงินเดือนน้อยๆนี่เหลือเยอะ ทำงานไปทำงานมาเงินเดือนเยอะๆก็ไม่ค่อยจะเหลือ ตรงนี้แหละสำคัญเพราะบริหารไม่เป็นมันก็เลยไม่ลงตัวก็เลย ใจก็เลยไม่สงบสักทีเพราะมันภาระหนี้สินดินพอกหางหมูอยู่ตลอดเวลาเอามาเพิ่มเอามาเพิ่ม พอคนไม่รู้จักแก้ไขปรับปรุงตัวเองตั้งแต่เริ่มแรก ไม่มีความพอใจยินดีในสิ่งที่เรามี มีตั้งแต่หามาเพิ่มหามาเพิ่ม การปฏิบัติจิตเขาให้คลายออก มันจะไปคลายออกได้ยังไงมันติดตังเหมือนกับดินพอกหางหมูซะแล้ว กว่าจะขูดออก ได้มันไม่รู้เท่าไหร่ มันก็ต้องเอาออกตั้งแต่เริ่ม อย่าให้มีถึงมีความทุกข์ก็อย่าให้มีนี่มีศีลมีเล็กมีน้อยก็อย่าให้มีมีมากมีอะไรก็อย่าให้มี ก็ต้องพยายามแก้ไขปรับปรุง จะไปนั่งตั้งแต่ปฏิบัติตั้งแต่ทำเอาตั้งแต่ทำ ข้างนอกสร้างตั้งแต่นี่ตั้งแต่ศีลมันจะไปได้ยังไง เราก็ต้องพยายามขัดเกลาออกเอาออกหาออก มันไม่มีก็จะหามาเพิ่ม ถึงลำบากทุกข์ยากถึงขนาดไหนก็พยายามขวนขวาย พอใจมีความสุขกับสิ่งที่เรามีเราเป็น ถึงจะมีความสุข ในหลักธรรมแม้แต่นิดๆหน่อยๆ แม้แต่ความอยากแม้แต่นิดหน่อย ท่านก็ยังไม่ให้เกิดเลย อยากความอยากความทะเยอทะยานอยากละความอยาก คลายความอยากไม่ต้องไปเอาตัวใหญ่ๆหรอก เอาตัวเล็กๆท่านก็ยังไม่ให้มันเกิดเลย ความอยากนิดๆหน่อยๆนั่นแหละคนมีปัญญาเขามองเห็นเป็นเรื่องใหญ่ คนทั่วไปเราเขาไม่สนใจ เมื่อมันทุกข์เต็มที่แล้วถึงจะไปแก้ไขมันเลยไม่ทัน เราก็ต้องดู <coughs> ต้องดูต้องแก้ไข นี่ความสิ่งเล็กๆน้อยๆถึงจะถึงจุดหมายปลายทางได้ เป็นคนมีระเบียบ มีความรับผิดชอบมีความเสียสละ เป็นที่พึ่งให้ตัวเองได้เป็นที่พึ่งให้คนอื่นได้มันถึงจะถูก กายวาจาใจ ก็ต้องให้ อยู่ในกองบุญ มีโอกาสพวกเราก็ได้มาร่วมบุญมาสร้างบุญกัน ทั้งทางด้านวัตถุทั้งทางด้านจิตเราก็ ประพฤติปฏิบัติขัดเกลาตัวเองมันถึงจะถูก พยายามหมดนะแต่ละวันแต่ละวัน มีเวลาก็มาเอากดเอาเต็นท์มากางตามร่มไทรริมขอบบ่อฝั่งทางหลังหลวงปู่ใหญ่ ต่อไปข้างหน้าก็คงจะให้จัดอย่างนั้นแหละญาติโยมมาก็จะให้อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติกางเต็นท์นอนอยู่ตามร่มไม้ มีความสุขมีความสุขดี นึกถึงสมัยเก่าๆสมัยตั้งแต่ยี่สิบกว่าปีก่อน ตั้งแต่ยังไม่ได้ทำได้สร้างอะไรอะไรก็ลำบากอยู่ อะไรก็ลำบาก เวลาเขาเอาศพมาเผาก็ต้องไปนั่งเฝ้านั่งเขี่ยอยู่งั้น นั่งเฝ้านั่งเขี่ย อยู่คนเดียว บางทีก็ไหม้บางทีก็ไม่ไหม้อยู่งั้น ถ้า อยู่เบื่อหน่ายสถานที่ก็ขึ้นภูกระดึงสมัยเก่า ขึ้นภูกระดึงเทละอาทิตย์เทละสิบห้าวันไปอยู่ตามหน้าผาตามถ้ำอืมแล้วก็ค่อยลงมา ที่มีกำลังอยู่สมัยก่อน ทุกวันนี้คงขึ้นไม่ได้แล้วถ้าขึ้นก็คงจะได้หามขึ้น ไปไม่ไหว ตะลอนตะลอนอยู่ในป่านี่ นี่ทั้งทำความสะอาดความเป็นระเบียบทั้งจัดระบบระเบียบในป่านี่ก็จะเป็นระเบียบได้ทำทั้งกลางวันกลางคืน ถนนหนทางก็เป็นทะเลนะ เอาดินไปถมบางทีมีตังคนมาถวายเทละร้อยสองร้อยก็ซื้อดินมา ตกกลางคืนก็ไปเคลียร์อยู่คนเดียวละตีหนึ่งตีสองหนาวหนาว พวกท่านมาเห็นตั้งแต่ผลมันแล้วแหละทุกวันเนี่ย พากันมาทำความเพียร อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นฐานบุญของทุกคน ได้เข้ามาได้บำเพ็ญไม่ต้องไปติดขัดอยู่สิ่งโน้นสิ่งนี้ เข้ามาแล้วสถานที่ก็พร้อมครูบาอาจารย์ก็พร้อม สิ่งแวดล้อมก็พร้อม นั่นก็การปฏิบัติจิตก็จะไปได้เร็วได้ไว ทำไว้ให้ทุกที่ เท่าที่กำลังมีที่พักที่อาศัยห้องส้วมห้องน้ำแม้แต่หนทางเดินทางเดินจงกรม ทำให้ถึงขนาดนี้เรายังไม่มาพากันทำก็ช่วยเหลือไม่ได้นะ อ่ะตั้งใจรับพร เอาขอให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านจงเจริญสติสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกของตัวเราเองให้ต่อเนื่องกันสักพักสักระยะหนึ่งเสียก่อนนะ วางความหยุดความคิดหยุดความกังวลต่างๆเอาไว้ถึงจิตของเราจะไปคิดไปทำโน่นทำนี่คิดเรื่องโน้นเรื่องนี้ก็ให้หยุดเอาไว้เสียก่อน นั่งตามอิริยาบถของเราให้สบายไม่ต้องปนมมือ สูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆให้ทั่วท้องการสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆความคิดต่างๆก็จะหยุดไป ความรู้สึกสัมผัสของลมหายใจที่กระทบปลายจมูกของเรามีความรู้สึกรับรู้อยู่ ถ้าเรามีความรู้สึกรับรู้ให้ต่อเนื่องเขาเรียกว่าสัมปชัญญะ มีสติระลึกรู้ ต่อเนื่อง เขาเรียกว่าสัมปชัญญะแล้วก็พยายามทำให้ต่อเนื่องให้ทุกขณะลมหายใจเข้าออกถ้าเรามีความรู้ตัวทุกขณะลมหายใจเข้าออกจิตจะเกิดเราก็จะรู้เท่าทัน ความคิดหรือว่าอาการของขันธ์ห้าจะผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิต เรามีความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันเราก็จะรู้ทันเพียงแค่การสร้างความรู้ตัวอยู่ปัจจุบันพวกเรายังไม่ได้สร้างกันให้ต่อเนื่อง พวกเราอาจจะสร้างอยู่แต่ก็ได้ชั่วครั้งชั่วคราว การควบคุมจิตก็อาจจะมีอยู่ชั่วครั้งชั่วคราว ก็เลยไม่เห็นไม่ตามทำความเข้าใจให้ตลอดสายว่าการเกิดการดับของขันธ์ห้า เขาเป็นอย่างไรทำไมจิตของเราถึงไปรวมไปหลงขันธ์ห้าทำให้เกิดอัตตาตัวตน ลักษณะของอัตตาลักษณะของอนัตตาลักษณะของสมมุติลักษณะของวิมุตติเป็นลักษณะอย่างไร ถ้าเราจะศึกษาจริงๆให้เข้าถึงวิธีรู้จักอุบายเข้าทำความเข้าใจให้ตรงจริงๆก็ไม่เหลือวิสัย แต่คนเราขาดการทำความเพียรที่ต่อเนื่องกันเพราะหลายสิ่งหลายอย่างมาปิดกั้นเอาไว้ วิบากกรรมสมมุติบ้างครอบครัวบ้างภาระหน้าที่การงานบ้าง อันนี้ถ้ายังไม่ถึงวาระเวลามันก็ยากที่จะเข้าใจนะเราก็ต้องพยายามน้อมจิตน้อมกายของเราเข้ามาให้อยู่ในกองบุญเอาไว้หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลพอหลับดับได้ก็ดับพอละได้ก็ละแล้วก็หมั่นเจริญพรหมวิหารถ้าถึงกาลถึงเวลา อานิสงส์ของเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะเดินปัญญาตัวขั้นสูงแยกรูปแยกนามตามทำความเข้าใจละกิเลสหยาบละกิเลสละเอียดเข้าสู่วิปัสสนาภูมิ จนกว่าจิตของเราจะสะอาดบริสุทธิ์หลุดพ้นได้นั่นแหละ แต่เราก็อย่าไปทิ้ง มีโอกาสแล้วก็พยายามน้อมดูตัวเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาได้บ้างไม่ได้บ้างพลั้งเผลอบ้างก็ พยายามเริ่มทำไม่เข้าใจเท่าไหร่เราก็ยิ่งทำความเพียรให้มากๆไม่ใช่ว่าไปแสวงหาธรรมที่โน่นที่นี่แต่การสังเกตการวิเคราะห์ภายในไม่มีมันก็ยากที่จะเข้าถึงไม่ใช่ว่าไปวัดโน้นครูบาอาจารย์องค์โน้นเป็นอย่างนั้นครูบาอาจารย์องค์นี้เป็นอย่างนี้ ไปที่นั่นไปที่นี่ ไปตำหนิอันโน้นก็ไม่ดีอันนี้ก็ไม่ดีทั้งที่จิตของเรานั้นมันไม่ดีมันถึงออกมาอย่างนั้น ถ้าไม่ดีเราก็ทำให้มันดีเสีย ให้มันเรียบร้อยเสียตั้งแต่ภายในภายนอกมันไม่ดีเราก็ทำให้มันดีเสียมันก็ดีเท่านั้นเอง ไม่มีใครที่จะ ให้มันดีได้ดังใจทุกสิ่งทุกอย่างหรอกเราต้องพยายามเอาใจเขามาใส่ใจเรารู้จักวิเคราะห์รู้จักพิจารณาหาเหตุหาผล บุคคลเช่นนี้แหละจะอยู่ที่ไหนก็ได้ฟังธรรมจะอยู่ที่ไหนก็ได้ประพฤติได้ปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลาจิตเกิดกิเลสก็รู้จักดับหาสาเหตุกิเลสเกิดขึ้นจากภายในหรือมีเหตุจากข้างนอกมาทำให้เกิด เราต้องแก้ไขเหตุภายนอกด้วยเหตุภายในด้วย มันสำรวจตรวจตาดูตั้งแต่เด็กขึ้นมาเราพลั้งเผลอให้กิเลสตัวไหนบ้างเอาแค่วันเอาแค่ตื่นขึ้นมาเราก็พยายามเอาให้ทันซะก่อน ก่อนที่จะนอนเราก็ตรวจย้อนเข้าไปดูตั้งแต่เช้าว่าจิตของเราส่งออกไปภายนอกสักกี่เที่ยวสักกี่เรื่องเป็นกุศลหรือว่าอกุศล ความคิดผุดขึ้นมาปรุงแต่งจิตของเราสักกี่ครั้งเหตุจากภายนอกทำทำให้จิตของเราเกิดหรือไม่ เพียงแค่วิเคราะห์ตัวเราตั้งแต่ตื่นขึ้นมาตั้งแต่เช้ามาหาปัจจุบันนี้ให้มันทันก็ก็ยังไม่ค่อยจะทันกัน แม้ตั้งแต่การสร้างความรู้ตัว พวกเราก็ยังไม่สร้างกันให้ต่อเนื่องทั้งที่จิตก็เป็นบุญอยู่อยากจะได้บุญฝักใฝ่ในบุญอยู่นั่นแหละก็ต้องพยายามกันนะอาจตั้งสติสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนนะ อยู่หลายคนก็เหมือนก็อยู่คนเดียวอยู่คนเดียวขณะนี้ก็ให้รู้ว่าลมหายใจวิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเรา ถ้าเรารู้จักชัดเจนนะว่าอันนี้คือสติอันนี้คือลักษณะของจิตเราก็ไปวิเคราะห์จิตของเราให้เห็นการเกิดการดับไปวิเคราะห์ขันธ์ห้าของเราให้เห็นการเกิดการดับเพื่อเรียกว่ารู้เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาในขันธ์ห้า การได้ยินได้ฟังได้อ่านทุกคนมีกันเต็มเปี่ยมนั่นแหละหลวงพ่อก็พูดเรื่องเก่าของเก่าอยู่นี่แหละขอให้พวกท่านไปรู้ไปทำความเข้าใจให้รู้ให้ถึงเถอะ ก็จะเห็นสักวันหนึ่งก็คงจะถึงจุดหมายปลายทางเอาตั้งสติระลึกรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนกันอ่ะพากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำต่อนะสานต่อนะนี่เป็นแค่เล่าให้ฟัง